แล้วก็จะมาเล่นขายของค่ะ
วันนี้ก็ยังคอของ
ขายอะไรบ้างคะ
มีส้มตำผักไทย
ขายตำบัก อันนี้ค่ะต้มตำค่ะ ขายต้มตำเหมือนเดิม
อันนี้ตำผักไทยใส่ส้มตำ
ใส่พริกแล้ว
ปลาร้า
เอาส้มตำหนึ่งครกนะคะ
โอเคจับให้กำลังทำ
ไม่มีไม่มีไม่มี
มี
ไม่มีที่ตำเนี่ย
อ๋อ ของพี่ จอ
เพื่อของน้องมันพ่ออันนี้ มันใส่โคกหรือเปล่าก็ไม่รู้ใส่
เอาแซ่บๆด้วยจ้า
จ้า
มีอย่างหนึ่งตำว่าเป็นตะโคกแตก
อุ้ยลืมใส่พริกขาว
ฮ่า ลืมใส่พริกขาว
อย่าลืมใส่ชูรสเด้อ
โอเคค่ะ
เกียช่วยยกับเกีย
เดี๋ยวใส่ผงชูรสก่อน
ว้า พริกหายไปแล้วค่ะ
ลืมถ่ายเหรอ ลืมทำพริกให้ดู
มึง ผู้ชม
เจ๊ปุ๊พริกน้อย พริกน้อย
พอแล้วพอแล้ว